ดาวเคราะห์นอกระบบคืออะไร มีดาวที่เหมือนโลกของเราอยู่หรือไม่ แล้วใครเป็นคนแรกๆที่ค้นพบดาวพวกนี้ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมานำเสนออีก ฝากกดขอบคุณใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ดาวเคราะห์นอกระบบหรือดาวเคราะห์ต่างระบบ คือดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่น ที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ของเรา และอยู่ในระบบดาวเคราะห์อื่นที่ไม่ใช่ระบบสุริยะเดียวกันกับโลก หลักฐานที่เป็นไปได้ครั้งแรกของดาวเคราะห์นอกระบบ ถูกบันทึกในปีคริสตศักราช 1917 แต่ในตอนนั้นคนยังเชื่อว่ามีแค่ดวงอาทิตย์กับโลกของเราอยู่เลย จึงไม่ได้รับการยอมรับมากนัก การยืนยันครั้งแรกของการค้นพบเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1992 ซึ่งผ่านมาเกือบจะ100 ปีได้ครับ ตามมาด้วยการยืนยันของการค้นพบดาวดวงอื่นที่ตรวจพบครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1988 ณ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2023 มีการตรวจค้นพบและยืนยันการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบรวมทั้งสิ้น 5,307 ดวง ในระบบดาวเคราะห์ 3,910 แห่ง ในจำนวนนี้ 853 แห่ง ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์มากกว่า 1 ดวง และถูกบรรจุไว้ในสารานุกรมดาวเคราะห์นอกระบบเป็นที่เรียบร้อย โดยส่วนมากพบจากการวัดด้วยวิธีความเร็วแนวเล็ง และกระบวนการทางอ้อมต่างๆ มากกว่าวิธีการถ่ายภาพโดยตรง ดาวเคราะห์นอกระบบส่วนใหญ่เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ คล้ายกับดาวพฤหัสบดีของเรา ซึ่งน่าจะเป็นผลจากกระบวนการวิธีในการตรวจจับที่เราใช้นั่นเองครับ ด้วยความที่เราอยู่ไกล เลยอาจจะมองเห็นแค่ดาวแก๊สยักษ์ แต่ดาวเล็กๆอาจจะพลาดไปก็ได้ แต่ผลการตรวจจับในระยะหลัง มีแนวโน้มจะพบดาวเคราะห์นอกระบบขนาดเล็กลง โดยปัจจุบันมีการค้นพบดาวเคราะห์หินขนาดเบาจำนวนมาก มากกว่าจำนวนดาวเคราะห์แก๊สยักษ์แล้ว ดาวเคราะห์นอกระบบ เริ่มหัวข้อตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากๆตั้งแต่ช่วงยุคกลางคริสตศตวรรษที่ 19 นักดาราศาสตร์โดยทั่วไปเชื่อว่า ดาวเคราะห์นอกระบบมีอยู่จริงแต่ไม่อาจทราบได้ว่ามันมีแบบลักษณะเช่นไร หรือคล้ายคลึงกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเพียงใด การตรวจพบดาวเคราะห์นอกระบบครั้งแรกเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1995 โดยวิธีการตรวจวัดความเร็วแนวเล็ง ค้นพบดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ที่มีคาบวงโคจร 4 วันอยู่รอบดาว 51 เพกาซี นับแต่นั้นมาการตรวจพบดาวเคราะห์นอกระบบก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อถึงคริสตศักราช 2000 ก็มีการตรวจพบเพิ่มขึ้นทุกปีมากกว่าปีละ 15 ดวง และมีการตรวจพบเพิ่มขึ้น 61 ดวงในปีคริสตศักราช 2007 ประมาณการว่าอย่างน้อย 10% ของดาวที่มีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์ จะมีดาวเคราะห์บริวารโดยสัดส่วนที่แท้จริงอาจจะสูงกว่านั้นมากครับ การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบทำให้เกิดคำถามขึ้นว่า จะมีดาวบางดวงที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตเหมือนโลกของเราหรือไม่ ขณะนี้กรีซอ 581D ดาวเคราะห์ดวงที่ 4 ของดาวแคระแดงกรีซอ 581 ห่างจากโลกประมาณ 20 ปีแสง ดูจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่ค้นพบ มีโอกาสเป็นดาวเคราะห์คล้ายโลกซึ่งเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเนื่องจากมีวงโคจรอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ของมันในระยะโคจรที่เหมาะสม แม้ว่าผลการตรวจวัดเบื้องต้นจะบ่งชี้ว่ามันอยู่นอกเขตโกลดิล็อกหรือเขตอาศัยอยู่ได้ก็ตาม แต่ผลสำรวจภายหลังส่อว่าอาจอยู่ภายในเขตอาศัยอยู่ได้พอดีก็ได้ แม้แนวคิดเกี่ยวกับการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบจะไม่ได้รับการยืนยันจนกระทั่งปีคริสตศักราช 1988 แต่ก็เคยมีการคาดการณ์คาดเดามาก่อนนี้แล้วย้อนไปถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ว่าอาจมีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ดวงต่างๆก็ได้ ข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิดเก่าแก่นี้พบได้ในหนังสือ General Scholium ของไอแซค นิวตัน ในปีคริสตศักราช 1713 ซึ่งเขาได้บันทึกไว้ว่า ถ้าดาวฤกษ์เหล่านั้นต่างเป็นศูนย์กลางของสิ่งอื่นๆเช่นกันกับระบบสุริยะ การก่อตัวอันมีลักษณะคล้ายคลึงกันเช่นนี้แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันเดียวกัน การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบที่มีการเผยแพร่ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1988 โดยกลุ่มนักดาราศาสตร์ชาวแคนาดา ได้แก่ บรูซ แคมเบล G.A.H. วอลเกอร์ และ S. หยาง ผลการศึกษาเรื่องความเร็วแนวเล็งของดาวทำให้พบว่ามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรอยู่รอบดาวแกมมาเซเฟียในกลุ่มดาวซิฟิอัส พวกเขายังคงไม่แน่ใจที่จะรายงานการตรวจพบดาวเคราะห์ เพราะเป็นที่ร่ำลือทั่วไปในแวดวงดาราศาสตร์มานานหลายปีเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทำนองนี้ การศึกษาในยุคนั้นยังมีข้อจำกัดอยู่มาก เนื่องจากความสามารถของเครื่องมือวัด นอกจากนี้ยังมีความสับสนอีกว่า วัตถุที่สงสัยจะเป็นดาวเคราะห์หรือไม่ บางทีอาจจะเป็นดาวแคระน้ำตาล ซึ่งมีมวลอยู่กึ่งกลางระหว่างดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์ก็ได้ ในปีถัดมามีการค้นพบเพิ่มเติมที่ช่วยยืนยันว่ามีดาวเคราะห์อยู่จริงๆ รอบดาวแกมมาเซเฟีย แม้ว่างานศึกษาต่อเนื่องในปีคริสตศักราช 1992 จะทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นมามากมาย ตราบกระทั่งปีคริสตศักราช 2003 เทคนิคที่พัฒนาขึ้นจึงช่วยยืนยันได้ว่าดาวเคราะห์ที่สงสัยนั้นมีอยู่จริง สำหรับการตั้งชื่อดาวเคราะห์ที่ถูกค้นพบ โดยทั่วไปวิธีการตั้งชื่อของดาวเคราะห์นอกระบบจะคล้ายคลึงกับการตั้งชื่อระบบดาวคู่ แตกต่างกันที่ดาวเคราะห์จะใช้ตัวอักษรขนาดเล็กในภาษาอังกฤษ และขณะที่ดาวฤกษ์จะใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่ในภาษาอังกฤษ ตัวอักษรเล็กจะถูกเขียนต่อท้ายชื่อดาว โดยเริ่มต้นที่ตัวอักษร B สำหรับดาวเคราะห์ดวงแรกที่ค้นพบในระบบนั้นๆ เช่น 51 เพนกาซี B ดาวเคราะห์ดวงที่ถูกค้นพบดวงถัดไป จะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวถัดไป เช่น 51 เพนกาซี C และ 51 เพนกาซี D ตามลำดับ นอกจากนี้ เมื่อมีการค้นพบดาวเคราะห์ในระบบเดียวกัน พร้อมกันถึง2ดวงในเวลาเดียวกัน จะทำให้ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์ในระบบดังกล่าว มีอักษรลำดับก่อนหน้า ส่วนดาวเคราะห์ดวงที่อยู่ห่างออกไปจะมีลักษณะอักษรตามลำดับถัดไปในทันที การสำรวจพบดาวที่น่าจะเป็นดาวเคราะห์นอกระบบ โดยมากมักเป็นการค้นพบโดยวิธีทางอ้อม ดังนั้นจึงสามารถระบุคุณสมบัติทางฟิสิกส์และค่าองค์ประกอบวงโคจรได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น วิธีการความเร็วแนวเล็งทำให้เราทราบค่าองค์ประกอบวงโคจรทั้งหมดยกเว้นความเอียงซึ่งหมายรวมถึงค่าการคาบวงโคจร ระยะครึ่งแกนเอก ความเยื้องศูนย์กลางของวงโคจร ระยะเชิงมุม ตำแหน่งที่ดาวเคราะห์นอกระบบอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มากที่สุด เวลาที่ดาวเคราะห์นอกระบบอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากที่สุด และระยะครึ่งหนึ่งของแอมพลิจูด และแน่นอนว่าการที่เราไม่ทราบค่าความเอียงจะทำให้เราไม่ทราบมวลของดาวนั้นไปด้วย และทำให้สามารถระบุได้เพียงแค่ค่ามวลต่ำสุดเท่านั้น ในบางกรณี วัตถุในท้องฟ้าที่ถูกค้นพบอาจเป็นวัตถุมวลมากชนิดดาวแคระแดงหรือดาวแคระน้ำตาลก็ได้ อย่างไรก็ตามถ้าวงโคจรดาวเคราะห์นอกระบบมีลักษณะตั้งฉากกับท้องฟ้ามุมเอียงเกือบ 90 องศา เราอาจจะสามารถสังเกตเห็นการเคลื่อนผ่านของดาวเคราะห์ก็ได้ ซึ่งทำให้เราสามารถวัดค่ามวลที่แท้จริงและรัศมีของดาวได้ด้วย นอกจากนี้การสังเกตการทางดาราศาสตร์และการศึกษาทางด้านพลศาสตร์ในระบบดาวเคราะห์หลายดวงสามารถนำมาใช้กำหนดมวลของดาวเคราะห์ได้เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1917 ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน 2023 เราไม่เคยหยุดที่จะค้นคว้าหาดาวเคราะห์นอกระบบเลยแม้แต่วันเดียว นักดาราศาสตร์พยายามอย่างหนักมากที่จะค้นหาดาวดวงใหม่ๆในทุกๆวันเพื่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและแน่นอนเพื่อตามหาบ้านหลังที่สองให้มนุษยชาติ เพราะในอนาคตอันไกล เผ่าพันธุ์ของเราอาจออกเดินทางสำรวจอวกาศและไปตั้งรกรากใหม่ดวงดาวใหม่ อากาศใหม่อีกฟากหนึ่งของจักรวาลก็ได้ ในตอนนี้ช่องดาวลูกเป็ดสามารถเปิดให้คุณผู้ฟังสนับสนุนด้วยการกดสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาทหรือกดปุ่มขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอของเรา หรือคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้ที่ QR Code บนหน้าจอเพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาสาระดีๆมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกัน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ